สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับนะ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของฟุตบอลยุโรปนะครับ หรือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่า UCL นะครับนะ วันนี้มาอัปเดตมาพูดคุยสถานการณ์กันนะครับ ในรอบ16ทีมสุดท้ายที่แข่งเกือบหมดและมีอยู่ 1 คู่ครับที่เลื่อนไปก็คือคู่ของ อตาลันตานะครับ เจอกับบียาร์เรอัลนะครับ ยังไม่ได้แข่งนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ยูฟ่าเนี่ยออกมาประกาศผ่านทวิตเตอร์เรื่องของ weather condition นะครับ คือหิมะตกหนัก นะครับนะก็เลยไม่ได้แข่งไปในนัดนี้นะครับสำหรับ อตาลันตาเจอกับบียาร์เรอัลนะครับนะซึ่งจะแข่งกันในวันนี้ครับ ตีหนึ่งของวันนี้คือมันเป็นวันศุกร์นะแต่ตีหนึ่งวันนี้นะครับ ที่อิตาลีนะครับนะ ก็ จะได้มาพูดคุยกันว่า มีใครเข้ารอบไปแล้วอย่างที่ขึ้นให้ ต้นคลิปว่ามีทีมที่เข้ารอบไปแล้ว 15 ทีมครับ เหลือแค่อตาลันตากับบียาร์เรอัลเนี่ยแหละ นะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe มาค่อยๆไล่เรียงสถานการณ์ไปทีละสถานการณ์แล้วกันนะครับ มันมีเรื่องที่น่าจะพูดคุยหลายเรื่องเลยครับ คือ 1 เลยครับ 3 ทีมครับ คือมี Ajax นะครับลิเวอร์พูลบาเยิร์นครับที่ชนะ 6 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มครับ และ 2 ครับเรดบูลซาลซ์บวร์กครับ เป็นการเข้ารอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรครับ ซึ่งซาลซ์บวร์กเนี่ยอดีตทีมของเออร์ลิงบราท์ฮาแลนด์นะครับ มินามิโนะควางฮีชานนะครับนะ สามตัวหลักๆเลยนะครับ ของซาลซ์บวร์กที่ย้ายไปแต่ละทีมตอนนี้มินามิโนะก็ไปอยู่ลิเวอร์พูลควางฮีชานอยู่กับวูฟฮาแลนด์อยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับ นี่ก็คือ 3 คนที่เคยอยู่กับซัลซ์บวร์ก ก็ตอนนี้ก็มีอย่างเคียแรนอเดเยมี่อะไรแบบนี้นะครับของซัลซ์บวร์กนะ อีกเรื่องหนึ่งครับคือในกลุ่มของเชลซีครับ ตกเป็นที่ 2 ครับ เสมอเซนิต 3-3 ครับทำให้ยูเว่เข้าที่ 1 แบบงงๆนะครับนะ เพราะเอาจริงๆแล้ว head to head ยูเว่เป็นรองเชลซีครับ แต่เข้าเป็นที่ 1 เพราะเชลซีบุกไปเยือนแล้วเสมอเซนิต 3-3 ครับ นะฮะนะโอ้โห แล้วยูเว่เนี่ยเอาชนะเมาโม่ไป 1-0 ครับ ทำให้ยูเวนตุสในสถานการณ์ในกลุ่มนี้ยูเวนตุสเข้าเป็นที่ 1 นะครับนะ อ่ะมาไล่เรียงแต่ละกลุ่มไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าใครเข้าแล้วบ้างใคร อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับนะกรุ๊ป A ครับเข้าไปอันดับ 1 คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นะมี 12 คะแนนที่ 2 คือปารีสนะครับ 11 ทีมที่ไปเล่นยูโรปาลีกคือไลป์ซิกนะครับแล้วคลับบรูชก็ตกรอบไปนะครับในกลุ่ม A นะกลุ่ม B ครับลิเวอร์พูลนะครับชนะ 6 นัดรวดนะครับ 18 คะแนนเข้ารอบสบายๆที่ 1 นะครับ แล้วก็มีโอ้โหดราม่าในนัดสุดท้ายนะตราหมีปอโต้นะครับมิลาน สุดท้ายเป็นตราหมีที่ได้เข้าไปบอลเขี้ยวๆเนี่ยเอาชนะปอโต้ได้นะครับโอ้โหมีใบแดงถึง 3 ใบครับในวันนั้นนะครับสำหรับคู่ของตราหมีที่บุกไปชนะปอโต้ที่ดาเกา 3-1 ครับโอ้โห คือ ผ่านเข้ารอบไปได้เลยครับเป็นที่ 2 ครับสำหรับตราหมีกรุ๊ป C ครับอีกทีมหนึ่งที่ชนะรวดคืออาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับชนะ 6 นัดรวดนะครับมี 18 คะแนนเข้ารอบสบายๆตามมาด้วยอันดับ 2 ครับ ทีมจากโปรตุเกสนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ตามเข้าไปนะครับเป็น 9 คะแนนเท่ากับดอร์ทมุนด์อันดับ 3 แต่ Head to Head Sporting ดีกว่าก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับ นะดอร์ทมุนด์ก็ตกไปเล่นยูโรป้าแล้วก็เบซิกตัสนะครับตกรอบไปไม่มีคะแนนสักคะแนนนะครับสำหรับเบซิกตัสในกลุ่มนี้นะกรุ๊ป D กรุ๊ปนี้ก็แน่นอนว่าเรอัลมาดริดกับอินเตอร์เข้ารอบไปครับมาดริดเข้ารอบเป็นที่ 1 อินเตอร์เป็นที่ 2 นะครับ แล้วก็เชลิฟธีรพลเนี่ยทีมในอำเภอเนี่ยไปเล่นยูโรป้าลีกนะครับนะ แล้วก็ชักต้าก็ตกรอบไปมีแค่ 2 คะแนนนะครับกรุ๊ป E ครับ มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมลืมพูดไปคือบาร์เซโลนาครับตกไปเล่นยูโรป้าลีกครับ โอ้โหผมเชื่อว่าใครหลายๆคนรวมถึงผมเองเนี่ย นึกภาพไม่ออกครับว่า บาร์เซโลนาตกไปเล่นยูโรป้าลีกนะครับตัวผมเนี่ย ผมดูบอลมาไม่นานผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับปกติบาร์เซโลนายิ่งใหญ่มากคิดว่าสุดท้ายจะเอาได้ ไม่ได้ครับเจอบาเยิร์นฮะ โอ้โหถล่มไป 3-0 ครับที่อาริอันซ์อารีนารวมผล 2 นัด 6-0 ครับโอ้โหเล่นที่ทั้งบ้านบาร์ซ่าทั้งบ้านบาเยิร์นเนี่ย โอ้โห 6-0 ครับรวมผล 2 นัดนะทำให้บาเยิร์นชนะ 6 นัดรวดครับยิง 22 เสียเพียงแค่ 3 ลูกครับ 18 คะแนนครับโอ้โหตามมาด้วยเบนฟิก้าครับอีกทีมจากโปรตุเกสก็ได้เข้าไปนะมีโปรตุเกส2ทีมที่ได้เข้าไปอีก1ทีมที่ตกไปคือปอร์โต้ครับ นะครับแล้วบาร์ซ่า7คะแนนนะครับเบนฟิก้า8บาร์ซ่าตกไปเล่นยูโรปาลีกและดีนาโมเคียฟก็ตกรอบไปนะครับกลุ่มนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับกลุ่ม F นะครับแมนยูเข้ารอบแน่นอนเป็นที่1อยู่แล้วนะครับ ยังบอยก็ตกรอบไปมี5คะแนนนะครับแน่นอนนะ จะถึงแม้จะเสมอแมนยูนะก็ตกรอบแน่นอนแต่มันยังเหลือบียาร์เรอัลกับอตาลันตาครับซึ่งแต้มห่างกันแค่1คะแนนครับบียาร์เรอัลมี7อตาลันตามี6รอแข่งตี 1ของคืนนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับบียาร์เรอัลกับอตาลันตา ซึ่งเล่นที่บ้านอตาลันตาด้วยแล้วอตาลันตาเนี่ยขอแค่ชนะครับ เข้ารอบเลยนะครับบียาร์เรอัลขอแค่เสมอ กับชนะเข้ารอบครับนะครับแต่อตาลันตา เสมอไม่ได้แพ้ไม่ได้ครับต้องชนะถึงจะลุ้นเข้ารอบเป็นที่2นะครับยังลุ้นอยู่นะสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนกรุ๊ป G นี่ก็โอ้โหไล่เรียกกันนะครับลิวเข้าเป็นที่1นะครับมี11คะแนนซัลซ์บวร์กเข้ารอบครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับมี10คะแนนตามมาด้วยเซบีย่าครับโอ้โหตกไปเล่นยูโรป้าลีกและยูโรไอเซบีย่าเนี่ยไม่รู้จะได้แชมป์หรือเปล่านะครับเคยได้แชมป์ถ้วยเล็ก3ปีติดครับสำหรับเซบีย่าฮะโอ้โหนี่ก็ตกไปเล่นยูโรป้าแล้วก็โวล์ฟบวกก็ตกรอบไปนะครับ กรุ๊ป H กรุ๊ปสุดท้ายโอ้โหดราม่าเลยครับยูเวนตุสเข้าที่1ฮะเชลซีเสมอเซนิต 3-3 ครับ ทำให้ยูเวนตุสเข้ารอบเป็นอันดับ1ไปและเชลซีเป็นอันดับ2นะครับเซนิตก็ไปเล่นยูโรป้าลีกแล้วก็มาโม่ก็ตกรอบไปนะครับนี่ก็คือกลุ่ม H นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ วันนี้นะครับนะโอ้โหกลุ่ม A ถึงกลุ่ม H นะครับ8กลุ่มก็ได้ทีมเข้ารอบ16ทีมไปเรียบร้อยนะครับเงื่อนไขการจับสลากนะครับในวันจันทร์ที่13ธันวานี้นะครับทีมจากประเทศเดียวกันไม่เจอกันครับทีมจากกลุ่มเดียวกันไม่เจอกันครับและทีมอันดับ1ของแต่ละกลุ่มจะจับเจอกับทีมอันดับ2ของ ทุกกลุ่มนะครับก็มาเดี๋ยวรออัปเดตสถานการณ์ต่อไปว่าใครจะเจอใครแล้วก็เดี๋ยว ไลฟ์สดจับสลากเนี่ยผมไลฟ์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเจอใครนี่เราได้ทีมเข้ารอบไป15ทีมและเหลือคู่หนึ่งก็คือ อตาลันตากับบียาร์เรอัลนะครับนะนี่ก็คือเป็นสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดนี้คิดเห็นยังไงบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาแชร์มุมมองกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับ